มาที่การท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ โดยนักท่องเที่ยวต่างพอใจที่ได้มาท่องเที่ยวหาดใหญ่ เนื่องจากว่าสะดวกสบายทั้งการเดินทางที่พักและก็อาหารการกินนะครับด้านผู้ประกอบการท่องเที่ยวหาดใหญ่วอนภาครัฐหนุนมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกื้อให้เอื้อทุกพื้นที่ เพราะหาดใหญ่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มมาเลเซียเป็นหลักครับ หลังททท.กำหนดมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนส่งผลให้ภาพรวมในพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยวหลักคึกครื้นไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยข้อมูลนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยนะครับ ณ วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน มีจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่ คน คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทย เฉลี่ยวันละ หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับ นักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ปี หกหก รวมทั้งสิ้น สิบเก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก คน สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้ว แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ สำหรับในพื้นที่ภาคใต้อย่างในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พบว่าในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ ย่านเศรษฐกิจหรือย่านการท่องเที่ยว คึกครื้นไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวมาเลเซียครับซึ่งเดินทางมากับกรุ๊ปทัวร์หรือแบบครอบครัวที่จะเข้ามาเที่ยวพักกินในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ จากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเขาบอกว่าตัวเองและครอบครัวมักเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดของมาเลเซีย เนื่องจากเดินทางสะดวก มีที่พักที่ได้มาตรฐานปลอดภัย มีร้านค้าทั้งของใช้ของฝาก และอาหารที่อร่อยราคาไม่แพง และก็อยู่ใกล้ที่พักด้วยนะครับ ที่สำคัญประทับใจกับมาตรการต่างๆ ที่ภาครัฐของไทยกำหนดขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกทำให้การเดินทางเข้ามาเนี่ยไม่ยุ่งยาก และอยากมาท่องเที่ยวในประเทศไทยกับสถานที่อีกอื่นๆนะครับ อีกหลายโอกาสเลยครับ
Uh, Okey, uh, pada tahun dua ribu lapan belas saya dah datang kat sini. Uh, lepas tu kita tengok perkembangan uh, negara Thailand ni semakin baik lah. Uh, berbeza dengan tahun dua ribu lapan belas. Makanan kat sini pun sedap-sedap. Memang sedap lah. Kita datang kat sini untuk makanan,
Makan, nak cuba
uh, makan, nak cuba makanan yang uh,
makan, uh, makanan lokal kat sini.
lokal Thailand. Ha. Lepas tu dia punya rate uh, hotel uh, murah daripada uh, lain-lain negara lah.
Uh, berpatutan.
Berpatutan.
Uh, samping tu juga kami nak um, mencuba uh, melihat uh, apa ni,
Keindahan.
keindahan Thailand, uh, apa ni, budaya Thailand macam mana. Macam itulah perbezaan dengan Malaysia kan.
Perbezaan banyak lah.
Itu sajalah.
ด้านผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวในหาดใหญ่บอกว่ายอมรับว่ามาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วนของภาครัฐส่งผลให้จังหวัดท่องเที่ยวหลายพื้นที่คึกครื้นมากกว่าปกติแต่หากมองให้แคบลงมาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอาจไม่ได้ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมากนักเนื่องจากหาดใหญ่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มมาเลเซียเป็นหลักวอนภาครัฐเข้ามาหนุนมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้สอดคล้องกับแต่ละพื้นที่โดยเน้นสร้างความประทับใจเพิ่มกิจกรรมงานอีเวนต์พร้อมกับจัดระเบียบให้มีความสะดวกปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวซ้ำ
มาใช้บริการก็ใช้ได้ค่ะ เยอะเยอะกว่าดีกว่าแต่ก่อนนั้นนะคะดีกว่าช่วงที่ว่าเปิดประเทศใหม่ๆว่างั้นเนี่ย เรื่องการส่วนมากจะเรื่องการจราจรเนี่ยค่ะการบริการ ความสะดวกสบายให้เขาอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรื่อง แบบเหมือนกับ เวลาเข้ามาแล้วก็อยากให้ดูแลให้ ให้ให้ทั่วถึงเรื่องการแบบ ค่า service เหมือนกับไปแต่ละที่ขึ้นรถอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะบางทีพอเป็นนักท่องเที่ยวแล้วราคามันจะทำให้แบบ ใช่ไหมคะไม่ ชาร์จไม่ไม่เท่ากันนะเนาะราคาคือพอเป็นคนต่างชาติเป็นคนเนี้ยเราไม่อยากให้มีแบบอย่างนั้นกลับมาช่วยกระตุ้นก่อนเพราะมันหลังโควิดมานี่เราได้รับผลกระทบก็อยากให้ช่วยช่วยกันแบบอย่างเงี้ย แบบนี้มากกว่าเหมือนกับโรงแรมก็เหมือนกันอยากให้แบบ พอตอนนี้โรงแรมก็ปิดตัวไปเยอะส่วนที่มีก็คือพอวันศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยก็เต็มแล้วก็ราคาคือไม่แน่นอนมันต้องแบบมีการ เนาะ คือต้องภาครัฐอะต้องควบคุมอะไรอย่างนี้